สวัสดีค่ะ
เบาๆนะครับวันนี้
วันที่สิบสามสิบสี่น้องก็จะลาไปทำเรื่องกศนนะครับ เรื่องเรียนกศน
เออ
กศนมันต้องเรียนใหม่ไหมหรือว่า
น่าจะได้เรียนใหม่
เอามเอามสี่ไปเทียบหรือว่าได้เรียนมสี่ใหม่
ได้เรียนม สี่ใหม่
เหรอ
มันเห็นบ่ได้มันวะ
มันต่อมห้าไม่ได้เนาะ
ใช่
มันก็ต้องเริ่มเรียนใหม่มสี่ใหม่ไม่เป็นไรหรอก เราหาเงินดีกว่า ทุกวันนี้ ทุกวันนี้การศึกษาไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่แล้ว เน้นหาเงินเลี้ยงครอบครัว
เพราะว่า ความฝันถ้าจบปริญญา มันเขาก็จะมาเผาถ่านนะผมนะ
ฮะ จบปริญญาจะมาทำอะไรนะ
เผาถ่าน
เผาถ่าน
ก็
พี่น้องจบปริญญาสิมาขอทานเพิ่นว่า
อยู่บ้านทำธุรกิจ อยู่บ้านเฮ็ดธุรกิจเผาถ่านขาย มีอยู่ได้ตอนนี้หม้องเผาถ่านน่ะ อยู่หม้องริมน้ำพุงเลย
เอาเราพ่อได้แต่งหน้าอยู่เบิ่งเพิ่นแต่งหน้าวะ
แต่งไว้แล้วก็นอนตั่ว
สองทุ่มครึ่งแล้ว
อะไรนะ
แต่งก็นอน
สบายเนาะ
แม่แห่งแต่งเทื่อละสองทุ่มห้าสิบกว่า
แม่
แม่บีบเจ้าภาพเปิดงานแม่บีบยังขึ้นแม่บีบขึ้นหน้าถ้าเจ้าภาพบ่เปิดแล้ว
ขนาด
เมื่อน่ะเจ้าภาพเปิดงาน
บ่ขึ้นหน้าเด้
ลงรองพื้นเนี่ยมากำลังลงรองพื้น
เลี้ยว เลี้ยวมาหน้าเพิ่นขาวให้โอ้ลง
เรื่องเขาสิล่ำเรื่องมื้อนั้นในแต่เขาบ่ล่ำ
เออ
เจ้าภาพจะได้เปิดงานแม่บีเลี้ยวเบิ่งหน้าแม่บีขาวให้โอกโลกอยู่เพิ่นกำลังแต่งหน้าเพิ่นก็จ้ำออกมาซั่นเนาะ
นี่ไงสิวแหมพี่น้อง ต้องใช้อิหยังนี่มาทั้ง
มันนั่นใส่หยังคือเก่าเพราะตอนนี้มันมันพักผ่อนบ่เพียงพอ
ใส่หยังคือเก่าเพราะว่าหน้าเรา หน้าเราอะใช้งานแต่งหน้าคุมื้อ
แม่น
ล้างหน้ายังไงก็ไม่สะอาดหรอกเพราะว่าเราแต่งหน้าทุกวัน
หนาไม่รู้
หน้าวัยรุ่นเนาะ
เป็นหนุ่มเป็นบ่าวแล้ว
มา
เพิ่นเริ่มมีเนื้อมีหนังกันเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกินนมแม่นบ่แม่
กินนมค่ะแล้ว
กินนม
ตอนเช้าต้องไล่ไล่ขากินนม
<laughs> ต้องดื่มนม
มื้อเช้านี้บ่ได้กินเดะ
ค่ะ
บ่มีไผไล่
สาวเปล่าค่ะรถบัสมารถบัสมาก่อน
เบาๆ มันวิธี มีวิธีของมันเอง มันก็สิลงตัวเองมัน
เออทำวิธีนะคะ
อืม อยู่อั่น พี่อยู่ศิลปินบ่ได้พญาวีสิว่าแต่งไปโลดลูกแต่งไปจั่งใดก็ได้ดอกว่าแต่เหงื่อออกมันสิงามเองพญาวีว่า
แต่จริงๆถ้าเหงื่อออกแล้วเขาซับหนาเป็นหนามันติดน้ำติดเนาะ
แม่น มันสิเข้าเองของมัน แต่งแต่งบ่สวยว่าแต่เหงื่อออกมันก็สวยก็เพิ่นว่า เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องมานาเพิ่นแต่งหน้าเนาะครับ เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องเพิ่นสิบ่แล้ว
เออเจ้าหน้าที่แล้ว
ต้องไปเร็วด้วยแม่ เพราะว่าตอนมันค้างอยู่สองคลิป ครับพี่น้องให้น้องเพิ่นแต่งหน้ากับฝากพี่น้องนะเด้อครับมื้อนี้เล่นอยู่ม่วงสามสิบผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปลอดฝนครับพี่น้องตกไปแล้วบ่ตกแน่นอนกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตาม
subscribe กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ๊งๆบ่แม่ Subscribe กับติดตามมาเดียวกันบ่เออพี่น้อง <laughs> ฝากพี่น้องในเด้อครับกด Subscribe ให้ตอนนี้เด้อครับเป็นกำลังใจให้น้องมาน้องมานะนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไปจัดการส่วนที่เหลือกันวันนี้
เร็วอยู่ดอกแบบนี้มีสัญญาณแล้ว
เลี้ยวอยู่ดอกมันมี Wi-Fi แต่จะไปหาต้นน้ำแล้วทำไมทิ้งน้อง
ไม่ได้ทิ้ง
ทิ้งหมดครับวันนี้ทุกคนทิ้ง
วันนี้ทุกคนทิ้งหมดครับเพราะวันจืดมันนั่งไม่ได้
จื้อนะคะ
แต่มันก็แตกมันก็
แต่ก็อย่าไปใส่ใส่อันไมโล
มันเหลือตั้งหลาย
ซูมเอา
เสียดายดิ ใส่เบิร์ด
แต่งสอนเลยเจ๊
ฮะ
แต่งสอนเลยเจ๊
ฮะ
บดเอาละกะ ทับใหม่
เดี๋ยวส่องมาเลย
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะเหลืออะไร มาเช็คพร้อมกันการมาไปเสร็จแล้วครับที่เหลือก็เป็นบางส่วนไม่ได้มาอีกนะครับ
ใส่ร่องหุ่น
ฮัลโหลแม่ เหรอ โอเคครับเต้นที่ตรงไหนครับ สวัสดีครับ
น้องบอกว่าน้องโดนทิ้ง
กำลังไปหาน้อง จะเอาของมาให้
น้องบอกว่าน้องโดนทิ้ง
ไม่ได้ทิ้งเดี๋ยวจะชวนน้องไปอยู่เต็นท์
เพิ่นปูสาดนั่งน้อยๆหนึ่งเพราะว่านั่งคนเดียวเนาะ
ตอนแรกว่าสิชวนน้องไปนั่งข้างนอกอยู่อันว่ามัน
มันเจือน
แล้วตอนผมมาน่ะฝนมันตกแล้วมันเปียกผมก็เลยย้ายมาตรงนี้ กินข้าวหรือยังครับ
กินแล้ว
ผมเจ็บตา ตาแดง
บ่ล้างตาเนาะ
มันเป็นอะไรไม่รู้เวลาหนูตื่นขึ้นมาตาหนูแดงทั้งสองข้างเลย
มันเครื่องสำอางหรือเปล่า
แล้วเวลาขึ้นเวทีน้ำตาหนูไหลตลอดเลย แต่งหน้าแล้วนี่น้ำตาจะไหล แบบ
ไปหาไหมนี่
ไปหามานะ
มือนี้มันแห้ง แห้งเลย แห้ง ไปรบกวน คนเดียวนี่
ใช่ค่ะรับผู้สารนั่งผู้เดียวค่ะ รับผู้สารนั่งผู้เดียว
ป้าอยู่ผู้เดียว
เอามาให้
ที่แบกไหม
ทำไมเขาทิ้งไปอ่ะ
บอตอนพี่มาน่ะฝนมันตกแล้วหมองนี้มันเปียกร่างหนูก็เปียก
ทำไมเขาทิ้ง
พี่ก็มาเทน้ำออก
มันเปียกครับที่นั่งก็เลย
รอไป
น้องก็เลยย้ายไปนั่งอีกที่หนึ่งมันเปียกตอนนั้นฝนตก
เดี๋ยวไปเล่นน้ำดอก
ไปไปไปนั่งเต้นเต้นของพี่ไหมล่ะแกลา ของไป
ไม่เอา พี่จะไปนั่ง
เออแล้วบอกให้ไปเฝ้าของ
พี่ไปนั่งเลย
เกลียดพี่บอก
บอบอ
เกลียดดิดิ
บอได้อันนี้เป็นน้ำ ได้ทั้งหนาต้นแหล่อยู่มือนี้
อย่าตาของเด้อ มือนั่นฝนตกมันก็จะเสียไปใส่ปลาเขาก็เก็บให้ ของเขาก็เก็บให้
บ่ค่อยเก็บของดอก
ปีกกับเปียก
เขาแบ่งอหย่างเขาก็เก็บไว้ให้
เออ
แป้งกระแตกอู้
มันเบิดแล้วไงมันจะเบิดแล้วไง
เคพี่ไปย้ายของก่อนเดี๋ยวพี่มาหาใหม่
ไปแล้วจะไปแต่งหน้าแล้วทางเนี้ย ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วก้าก้าก็จะไปแต่งหน้าแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่ทัน เพราะว่าเพื่อนๆเขาก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเสร็จกันหมดแล้ว พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายถ่ายน้องเลยก็เลยไปหาแวะไปหาน้องบางนึง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าข้ามโฆษณานะคะ